ช่วงเด็กคิดเด็กทำ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม อากาศบ้านเราช่วงนี้ร้อนจังเลยนะคะ งั้นเราไปดูกิจกรรมดีๆ ที่ช่วยลดโลกร้อนกันบ้างดีกว่าค่ะ เพราะว่าดูแล้วจะทำให้เราเย็นกายสบายใจขึ้นยังไงล่ะคะ
สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้น้องบอสจะพาไปรู้จักกับโครงการ ชมพูขาวร่วมใส่ใจ ICT ด้วยวิธี 3R พาโลกสวยของโรงเรียนวัดเศวตฉัตรครับ กิจกรรมสำคัญของเราก็คือ การช่วยกันนำความรู้ที่ได้จากการสืบค้นข้อมูลทาง Internet มาประยุกต์ใช้ตามวิธีการ 3R เริ่มจากการรีไซเคิลหรือการนำกลับมาใช้ใหม่ โดยการเก็บรวบรวมกระดาษที่เหลือใช้ หรือใช้แล้วมาผ่านกระบวนการรีไซเคิลกลายเป็นของน่าใช้ต่างๆ R ต่อมาคือ Reduce หรือการลดใช้พลังงานและทรัพยากร โดยการรณรงค์ให้ทุกๆคนช่วยกันปิดไฟหรือเครื่องใช้ไฟฟ้า เมื่อไม่ใช้งาน และการปิดน้ำให้สนิทครับ ส่วน R สุดท้ายคือ Reuse หรือการใช้ซ้ำ เช่นการนำขวดพลาสติกมาประดิษฐ์เป็นกระถางปลูกต้นไม้ หรือของเล่นของประดับให้ห้องเรียนของเราสวยงามครับ และทั้งหมดนี้ก็คือกิจกรรมที่พวกเราทุกคนภาคภูมิใจ ที่ได้มีส่วนร่วมในการลดปัญหาสิ่งแวดล้อม เพื่อโลกที่สวยงามของเราครับ ผมเด็กชายยุทธนาเสมียนกุล ผู้สื่อข่าวอาสารายงานครับ
แหมดูแล้วรู้สึกสดชื่นขึ้นเยอะเลยนะคะ เมื่อได้เห็นเพื่อนๆ พี่ๆ เข้ามาช่วยกันทำสิ่งดีๆ เพื่อโลกของเราแบบนี้ เราเองก็อยู่เฉยไม่ได้แล้วนะคะ รีบมาช่วยคนละไม้คนละมือเยียวยาโลกของเราใบนี้ เพื่ออนาคตของพวกเราทุกคนค่ะ